เปิดรถซื้อแกง น้ำ รพีภัทร เปิดประทุนมีคันเดียวในนครนายก เป็นอีกหนึ่งพระเอกขวัญใจใครหลายๆคนเลยค่ะสำหรับน้ำ รพีภัทร ที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงโดยได้รับตำแหน่งดัชชี่บอยปี 2001 และเป็นหนึ่งในสมาชิกศิลปินวงเฟรน ซึ่งปัจจุบันน้ำ รพีภัทรก็เป็นนักแสดงและพิธีกรในสังกัดช่องเจ็ดสีนะคะด้านชีวิตส่วนตัวนั้น น้ำได้แต่งงานกับชนิสาเหลี่ยวชัยพันธ์ มีทายาทด้วยกัน 3 คนค่ะ ซึ่งหลังจากแต่งงานมีครอบครัวนะคะ น้ำก็ได้กลับไปสร้างฟาร์มของตัวเอง ทั้งเลี้ยงไก่ เลี้ยงควาย เลี้ยงม้า เลี้ยงปลา ที่ภูมิลำเนาของเขาคือจังหวัดนครนายกค่ะ ล่าสุดใน Facebook ของน้ำ รพีภัทรก็ได้มีการโพสต์ภาพเจ้าตัวกับรถคู่ใจ พร้อมระบุว่ารถซื้อแกงจะแรงได้ไง โดยเป็นภาพรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ภาพออกไปก็มีแฟนๆและชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นขำขันกันเพียบเลยล่ะค่ะ พร้อมกับชื่นชมว่าสมกับเป็นดาราติดดินจริงๆค่ะ